ครับก็สวัสดี ชาวว่าวทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ เอาว่าวจุฬาขนาด เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ มาทดสอบปล่อย ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ รายละเอียดก็อาจจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ พอดูได้ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า มันจะขึ้นหรือว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ เพิ่งทำเสร็จ ใหม่ๆร้อนๆนะครับ มาปล่อยคนเดียวนะครับ วันนี้ ไม่มีคนขึ้นว่าวให้ เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ในใต้คลิปนะครับสำหรับสัดส่วนของ ว่าวจุฬา เจ็ดสิบสี่ เซนตัวนี้นะครับ ใครอยากได้เอาไว้ทำเล่นก็ ไม่หวงนะครับ ไม่หวงสูตรไม่หวงสัดส่วนอะไรนะครับ ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวรอลมมาแป๊บหนึ่งนะครับ ลมไม่มีนะครับ ลมเบา ก็ขึ้นโอเคอยู่นะครับ แต่ว่า ไอไอตอนนี้มันโดนลมเบานะครับ เดี๋ยว ค่อยมาดูอีกทีนะครับ ตอนที่มัน โดนลมแรงๆ เดี๋ยวก็รอลมมาแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ก็สายสวย สายดีนะครับ ตัวนี้เป็นจุฬาส่วนสามนะครับ ส่วนสามส่วนสี่นะครับตัวนี้ ลมเบามากครับ ลงเรียบร้อยครับ ลมเบานะครับ เดี๋ยว เอาไปปล่อยใหม่นะครับ ครับก็ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะขึ้นนะครับ ลมเบามาก ลมหมดอีกแล้วครับ ลมเบานะครับ วิ่งไม่ขึ้นสักที โอเคครับ ลมมาแล้ว ดูการสายนะครับ สวยมาก ลมมาเป็นช่วงๆนะครับ จุฬาตัวเล็กมันก็ค่อนข้างที่จะขึ้นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะใช้ลมแรงนะครับ ไม่เหมือนว่าวใหญ่ อ้าวเรียบร้อยครับ ซุงติดครับ อ้าว โอ้ ตายเลยครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ